พันกว่าปีที่พ่ออยู่ ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทาคัมภีร์ แสงธรรมส่องสองพันกว่าปี ที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันกว่าปี คัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาถ้าพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ คู่โลกา
อ้าว อรหังเลย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มยังภั นเต วิสุงรักขณาทายา ติสรเนนะสา ปัญจ ศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณา ทายา ติสรเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยา จา มาตติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณา ทายา ติสรเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยา จา มา
ญาติโยมทั้งหลายผู้มีบุญเด้อก่อนที่เราจะถวายสังฆทานร่วมกัน สำรวมกายสำรวมวาจาของเราให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษคือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงามมีกลิ่นหอมและก็มีความสุขตราบเท่าชราเพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจสมาทานพระไตรสรณคมและเบญจศีลตามลำดับด้วยตนเองว่าดังๆพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัม งสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
สา ธุ อามะพันเต ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อะทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
เออ <laughs> โยมพ่อเพิ่นสนอโยมพ่อสมพงษ์ <laughs> ลูกชายบ่มานำจักจักคนคือสิยากเว้ย <laughs> อ้าวพากันว่าโลดเนาะ เก่งอยู่ดอกแม่ออกแม่ซี่ก็ดี <coughs>
อาเตรียมว่านะโมพร้อมกันนะคะ
เอ อ
ว่าดังๆเลยค่ะเด้อ นะโมต สสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ อิมัง สุปาพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ซึ่งข้าวสุก แห่งข้าวสาลี พร้อมทั้งแกงกาบ และน้ำอันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า
อ้าวโยมพ่อมาตั้งพี่มาบัดนี้ <coughs> เอออ้าวจับน้ำกันทั้งของโยมพ่อเมื่อแม่ละโลด
อิมานิมยังพันเต
<coughs>
ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ในโลกนี้ เพื่อประโยชน์ในโลกหน้า และประโยชน์อย่างยิ่ง คือมรรคผลพระนิพพาน ขอความสุขทั้งสามประการ คือสุขในมนุษย์ สุขในสวรรค์ สุขในพระนิพพาน จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น พร้อมทั้งบุรพชน บุรพาจารย์ เทวดาอารักษ์ เจ้ากรรมนายเวร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เรายินดีในทาน การให้สิ่งของ ขอจงให้สำเร็จ ซึ่งอาสาวะไขย สิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน นิพพานะ ปัจจโยโหตุ
สาธุ โยมพอยกขึ้นหันหลดเด้อ เออเอายกซอยกับโยมแม่ แม่จันทาเออ ท่านนี่จะเอาไว้นี่แหละไม่ม้วนเออจะ เออเอาสาธุพร้อมกันดังๆ
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
เอออาถวายทั้งพุ่นบัดนี้ เออเอา พร้อมกันดังๆ
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
เอาขึ้นนั่งสบายสบาย